คำว่ารักมีรอเรือเป็นตัวแรก แล้วจึงแตกจากรอเป็นกอไก่ ไม้หันอากาศคั่นกลางระหว่างใจ จึงได้คำว่ารักสลักทรวง พูดแล้วคิดถึงเลย เว้ย เราเลิกกันเถอะ เราไม่เหมาะสมกันเลย เว้ยเป็นคนฉลาด ปราดเปรื่อง มี performance ที่ดี แถมยังมี energy ที่อึดถึกทน เว้ยดูสวย ดูแพง มีดีไซน์ ถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปเราจากนรกเป็นณเดชน์เว้ยดีทุกอย่าง แต่เสียอย่างเดียว เว้ยไม่มี Google Mobile Service
พี่ครับ พี่ครับ พี่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมพี่
เว้ย เราอยากได้เว้ยมาเป็นของเรานะ แต่น่าเสียดาย เว้ยไม่มี Google Mobile Service แล้วเราจะเลือกอะไรได้ไหม
เลือกได้สิครับพี่
พูดเป็นเล่น
ก็ตอนนี้เนี่ย smartphone ของ HUAWEI ทุกรุ่นเขามี HUAWEI Mobile Service มาทดแทน Google Mobile Service หมดแล้วพี่
เอาให้มันแน่ ๆ นะเว้ย
ถ้าพี่อยากจะโหลดแอปพลิเคชันที่พี่ใช้ประจำอะนะ พี่ก็แค่เข้าไปโหลดได้เลยที่ Huawei App Gallery ครับ หรือถ้าไม่มีแอปที่พี่ต้องการอะนะ พี่ก็แค่เข้าไปโหลดใน Petal Search ได้เลยครับ รับรองมีทุกแอป ไม่มี Google Mobile Service ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยพี่ อย่าซีเรียส
ขายเก่งจริง ๆ แล้วถ้าพี่ซื้อไปอ่ะ มันไม่มีแอปที่พี่ต้องการอ่ะ ใครจะรับผิดชอบ
พี่ก็มาเปลี่ยนสิครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถ้าพี่ซื้อ smartphone ของหัวเว่ยที่ร้านบานาน่าตอนนี้ พี่เอาไปทดลองใช้เลย 30 วัน ไม่พอใจพี่เอากลับมาเปลี่ยน เพราะนี่คือโฆษณา ผมขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้ง ถ้าซื้อ smartphone ของหัวเว่ยในร้านบานาน่าตอนนี้ เอาไปทดลองใช้เลย 30 วัน ไม่พอใจเอากลับมาเปลี่ยน
เล่นใหญ่ไปอีก เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้น้อง
รุ่นใดก็ได้ครับ แล้วแต่จะสะดวกเลยครับพี่
เว้ยของพี่ งั้นเราก็จะได้กลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมแล้วนะเว้ย เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะเว้ย
แจม ซื้อ smartphone หัวเว่ยที่ร้านบานาน่าวันนี้ ไม่พอใจเอามาเปลี่ยนได้ภายใน 30 วัน รับประกันความพึงพอใจที่ร้านบานาน่าทุกสาขา
น้องน้องน้อง
เอ้าพี่ เพิ่งซื้อเครื่องไป เอามาเปลี่ยนแล้วเหรอพี่
เปล่า จะมาซื้อเพิ่ม
หมดเขต 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น